สวัสดีครับ ผมนาย Peerapon จินชัย เลขที่ 15 ชั้นปีที่3/2 วันนี้ผมจะมานำเสนอ การบริหารร่างกายด้วยการใช้น้ำหนักตัวครับ
หนึ่ง
ท่าที่ 1 นะครับ
สอง
ท่าดันพื้น Push up
สาม สี่
วางมือทั้งสองลงบนพื้น
ห้า
แขนและลำตัวเหยียดตรงคว่ำหน้า
เจ็ด
ตามองศาของพื้น
แปด
แขนทั้งสองแยก
เก้า 10
ยันพื้น ยุบข้อศอกลงแล้ว
11 สอง
ดันกลับตำแหน่งเดิมครับ
สาม สี่ 15 หนึ่ง
ท่าที่ 2 นะครับ ท่ายุบข้อด้านหลัง Tricep Dip ใช้มือทั้งสองวางบนเก้าอี้หรือไม้ยาว
เจ็ด
เท้าทั้งสองเหยียดตรง
แปด
วางส้นเท้าบนกล่อง
เก้า 10
ยุบข้อศอกลงแล้วดันกลับตำแหน่งเดิม
สอง สาม 14 15
3. ท่าลุกนั่ง Sit up
สาม
นั่งงอเข่าทั้งสองข้าง
สี่
วางมือกุมบริเวณขมับ
ห้า หก
แขนทั้งสองอยู่ตรงหน้าอก
เจ็ด แปด
ลุกนั่งขึ้นลง
เก้า 10 11 12 13 14 15 หนึ่ง
4. ท่านั่งยกเท้าในท่านอนหงาย
สอง สาม
นอนหงายใช้ข้อศอกทั้งสองค้ำพื้น
สี่
ยกลำตัว
ห้า หก
นอนบนพื้นยกขาเหยียดตรงคู่กัน
เจ็ด
และเตะเท้ามาด้านหน้าไปกลับ
แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
หนึ่ง
5. ท่า
สอง
ลุกนั่งท่า
สาม
นอนหงายตะแคงสะโพก
สี่
หรือซิทอัพ
ห้า หก
นอนหงายตะแคงสะโพกงอเข่าทั้งสอง
เจ็ด
วางมือกุมข้างขมับแขนทั้งสองข้างอยู่ตรงหน้าอก
แปด เก้า 10
ลุกนั่งขึ้นลง
11 12 13 14 15
หนึ่ง
6.
สอง
ท่านั่งยกเท้าบิดลำตัวซ้ายขวา นั่งงอเข่ายกเท้าพ้นพื้นเหยียดแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหน้าบิดลำตัวซ้ายขวา
โอเค
7. ท่าแอ่นหลัง
สาม
นอนคว่ำแขนและขาเหยียดตึง
สี่ ห้า
ยกแขนที่อยู่ตรง
เจ็ด
กันข้ามกับขาขึ้นพร้อมกันสลับซ้ายขวา
เก้า 11 12 13 14 15หนึ่ง
8. ท่าแอ่นหลัง
สอง
นอนคว่ำแขนทั้งสอง
สาม สี่
แนบชิดลำตัวแอ่นหลังให้ศีรษะกับเท้ายกขึ้นพร้อมกัน
ห้า หก แปด เก้า 10 11 12 13 14 15